ช่วงนี้อากาศหนาวๆเรามาทำอะไรร้อนๆแซ่บๆไว้ซดกันดีกว่ากับปลาช่อนโฮกฮือทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับเริ่มจากเรานำปลาช่อนนะครับที่บ้างไว้แล้วนะครับมานึ่งกับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะก็ราดเหล้าสักนิดนึงเพื่อดับกลิ่นคาวครับระหว่างที่นึ่งอยู่นะครับเรามาเตรียมน้ำราดกันก็ตั้งน้ำให้เดือดใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับตามด้วยเครื่องนะครับก็มีข่ากับตะไคร้แล้วก็พริกขี้หนูสวนพร้อมก้านโขลกละเอียดใส่ลงไปปรุงรสด้วยน้ำปลาครับหลังจากนั้นนะครับเราจะเติมกะทิลงไปแล้วตามด้วยพริกแห้งคั่วใหม่ๆเนี่ยแหละครับปิดไฟนะครับเติมน้ำมะนาวครับหลังจากนี้เราจะนำน้ำราดเนี่ยไปราดบนตัวปลาที่เรานึ่งไว้แล้วนะครับเราจะราดให้ทั่วเลยละครับแล้วก็นึ่งต่ออีกสักประมาณสิบนาทีครับหลังจากสิบนาทีผ่านไปแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับยกตัวปลามาตั้งบนเตาร้อนๆปุดๆแล้วโรยด้วยกะเพราแล้วก็ผักชีฝรั่งแค่นี้ก็ฟินแล้วครับปลาช่อนโฮกฮือไม่ยากลองทำกันดูนะครับ